วิทยาการคำนวณ ป.3 การเขียนโปรแกรมอย่างง่ายกับครูดาวค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมกันใช่ไหมคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ครูดาวจะพาเด็กๆ ไปทำอะไรกันนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูดาวมี ขนมปัง แล้วก็ แยมผลไม้รวมค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะทำอะไรกันดีนะ ไปดูนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ วันนี้ครูดาวจะสมมุติตัวเองว่าครูดาวทำอะไรไม่เป็นเดี๋ยวจะให้เด็กๆเขียนกระดาษมาว่าครูดาวจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลัง เป็นขั้นตอนในการทำแซนด์วิชไส้แยมผลไม้รวมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวครูดาวรอกระดาษจากเด็กๆนะคะ เขียนมาเลยนะคะ แล้วครูดาวจะทำตามค่ะ ค่ะ ครูดาวได้ขั้นตอนมาจากเด็กๆแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเพื่อนคนนี้เขียนขั้นตอนการทำแซนด์วิชว่ายังไง ค่ะ 1. เอาแยมผลไม้รวม เทลงบนขนมปัง 2. เอาขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาประกบกัน มาดูกันนะคะ อ่ะ เพื่อนเขียนมาว่า 1
เอาผลไม้รวมเทลงบนขนมปัง เทแล้วค่ะเด็กๆทำไมมันไม่ออกคะ เทละอ่ะอีกหนึ่งแผ่นมาประกบกัน นี่ค่ะเด็กๆกินได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ วิธีนี้ไม่สำเร็จค่ะ เดี๋ยวไปเขียนมาใหม่นะคะเด็กๆ
อ่ะค่ะ เด็กๆคะ เพื่อนเขียนมาใหม่แล้วมาดูกันว่าเพื่อนเขียนว่ายังไง ค่ะ 1. เปิดฝาแยมผลไม้รวม แล้วเทลงบนขนมปัง 2. เอาขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาประกบกัน อ่ะ มาดูค่ะเด็กๆ
เพื่อนบอกว่า เปิดฝา แยมผลไม้รวม เปิดแล้วค่ะ เทลงบนขนมปัง โอ้โหค่ะเด็กๆ เทแล้วค่ะ แล้วว่าไงคะ เอาขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาประกบกัน นี่ค่ะเด็กๆ ได้กินแล้วค่ะ แต่ว่ามันออกมาไม่สวยเลยค่ะเด็กๆ ไม่ผ่านค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆเขียนขั้นตอนใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะ
ค่ะเด็กๆ เพื่อนได้เขียนขั้นตอนแก้ไขมาแล้ว อ่ะ มาดูกันค่ะเด็กๆว่าเพื่อนเขียนมาว่าไงบ้าง 1. เปิดฝาแยมผลไม้รวมแล้วใช้ช้อนตักแยมผลไม้รวม ลงบนขนมปัง 2. ใช้ช้อนตักเกลี่ยแยมไปให้ทั่วแผ่นขนมปัง 3. เอาขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาประกบกัน มาดูค่ะเด็กๆ ค่ะเพื่อน
บอกว่า 1เปิดฝาแยมค่ะเด็กๆ แล้วใช้ช้อนตัก ค่ะ ช้อนตักลงไปบนขนมปังค่ะเด็กๆ ใช้ช้อนตักลงไปขนมปัง แล้ว2 ใช้ช้อนตักเกลี่ยแยมให้ทั่วแผ่นขนมปัง ค่ะเด็กๆเริ่มสวยแล้วค่ะ ค่ะ และสามเอาขนมปังอีกหนึ่งแผ่นมาประกบ นี่ค่ะเด็กๆเราได้แซนด์วิชไส้ผลไม้แยมผลไม้รวมแล้วค่ะเด็กๆมาดูกันนี่ค่ะไส้ของเราก็ทั่วด้วย เก่งมากค่ะเด็กๆคุณครูดาวถือว่าผ่านค่ะ เก่งมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ดูคลิปวิดีโอที่ครูดาวให้ดูแล้ว วิธีการทำแซนด์วิช ใช่ค่ะเด็กๆ เด็กๆ คิดว่ายังไงคะ ค่ะ การกระทำอะไรแต่ละอย่างเราต้องมีขั้นตอน มีขั้นตอนก่อนหลัง ใช่ไหมคะ เหมือนการเขียนโปรแกรมของเรานี่แหละ เราจะต้องคิดวิเคราะห์ว่าเราควรทำอะไรเป็นขั้นๆ ใช่ค่ะ ค่ะ คลิปวิดีโอของครูดาวก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อเลยนะคะเด็กๆ